มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่สามสิบสี่ ถึงข้อที่สามสิบหกความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า จงระวังไว้ให้ดี อย่าปล่อยใจของท่านให้หมกมุ่นอยู่ในความสนุกสนานรื่นเริง ความเมาไม้และความกังวลถึงชีวิตนี้ มิฉะนั้น วันนั้นจะมาถึงท่านอย่างฉับพลัน เหมือนบ่วงแร้ว เพราะ วันนั้นจะลงมาเหนือทุกคนที่อาศัยอยู่บนแผ่นดิน ท่านทั้งหลายจงตื่นเฝ้าอธิษฐานภาวนาอยู่ตลอดเวลาเถิด เพื่อท่าน จะมีกำลังหนีพ้นเหตุการณ์ทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นนี้ ไปยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ บุตรแห่งมนุษย์ได้ คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาวันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ตรัสบอกกับบรรดาศิษย์ของพระองค์ให้เฝ้าคอยการเสด็จกลับมาของพระองค์ตลอดเวลา ถึงแม้ตั้งแต่พระองค์ตรัสจนถึงบัดนี้ เวลาจะผ่านพ้นไป สองพัน กว่าปีแล้ว ความจริงก็ยังคงอยู่ พระองค์จะกลับมาอีกครั้ง และเรา ต้องเฝ้าระวังและมีจิตวิญญาณ มีจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง นี่ก็หมายความว่า เราต้องปฏิบัติงานที่ พระเจ้าได้ให้เราทำอย่างสัตย์ซื่อ เพราะฉะนั้นบทพระวรสารวันนี้จึงเชิญชวนเราว่า อย่าปล่อยให้ความคิดและจิตวิญญาณของเรา มึนชาไป โดยการปล่อยปละละเลยชีวิต เมาไม้ หรือหาความสนุกสนานอย่างโง่เขลา อย่าให้ความกระวนกระวายใจ เกี่ยวกับชีวิต มาเป็นภาระ ภาระที่หนักหน่วงเกินกำลังของเรา เพื่อว่า เราจะได้เตรียมพร้อม พร้อมที่จะปฏิบัติตามพระบัญชาของพระองค์ จงระวังให้ดี อย่าปล่อยใจของท่านให้หมกมุ่นอยู่ในความสนุกสนานรื่นเริง ความเมาไม้และความกังวลถึงชีวิตนี้ มิฉะนั้น วันนั้นจะมาถึงท่านอย่างฉับพลันเหมือนบ่วงแร้ว ท่านทั้งหลาย จงตื่นเฝ้าอธิษฐานภาวนาอยู่ตลอดเวลาเถิด เพื่อท่าน จะมีกำลังหนีพ้นเหตุการณ์ทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นนี้ คุณผู้ฟังครับเพียงไม่กี่วันหลังจากที่พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ตรัสบอกกับเหล่าบรรดาศิษย์ให้อธิษฐาน เพื่อเขาจะรอดพ้นจากการถูกกดขี่ข่มเหง พระเยซูเจ้าเองพระองค์ทูลขอพระเจ้าว่า ถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอให้พระเจ้าช่วยให้พระองค์ไม่ต้องทนทุกข์ที่ไม้กางเขน คุณผู้ฟังครับเป็นเรื่องผิดปกติ ผิดปกติที่จะต้องการทนทุกข์ แต่ในฐานะ ศิษย์ของพระเยซู เราเต็มใจที่จะทนทุกข์ ในฐานะที่เราเป็นคริสตชนผู้เชื่อ เราเต็มใจที่จะทนทุกข์ ถ้าหากทำอย่างนั้นแล้ว เราสามารถช่วยพระอาณาจักรของพระองค์ โดยเฉพาะในยามทนทุกข์ ในยามทนทุกข์เรามีพระสัญญาที่แสนจะวิเศษสองประการ พระสัญญาแสนวิเศษสองประการที่จะช่วยเราก็คือ พระเจ้าจะสถิตกับเราเสมอ และวันหนึ่ง พระองค์จะทรงช่วยเราให้รอดพ้น และประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่เรา ท่านทั้งหลายจงตื่นเฝ้าอธิษฐานภาวนาอยู่ตลอดเวลาเถิด เพื่อท่าน จะมีกำลังหนีพ้นเหตุการณ์ทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นนี้ ไปยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์บุตรแห่งมนุษย์ได้ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลา ทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ